สวัสดีครับทุกคนครับ กลับมาแล้วกับหมิงขั้วโลก วันนี้กับ 5 อันดับขนมหรืออาหารหมาสุดแปลก ถามว่าแปลกยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในมันมียังไงบ้าง แต่ว่าใครที่อยากสั่งซื้อนะครับ ก็เข้าไปดูได้ที่ IG นี้แล้วก็เพจ Facebook นี้นะครับผมสั่งซื้อกันได้เลยสำหรับใครที่อยากให้น้องหมาได้ลองทานอาหารแปลกๆเหมือนกับเจ้านี่ ขึ้นมาขึ้นมา นี่ มาแล้วครับแรมซี่ฮะตัวเดิมครับผม วันนี้เดี๋ยวให้กินอาหารสุดแปลกนะ โอเคไหม กินไม่กิน มึงตอบดิวะเรามาเริ่มกับอย่างแรกเลยดีกว่าไหม นี่ฮะแรมซี่ให้ดมก่อนของดีฮะลอยลอยเลย
โอ้โห
นี่อันนี้ถ้าตามที่เราอ่านนะ Rabbit Liver นะครับก็คือตับปะ from nature จากธรรมชาติเลยของที่เราซื้อมาเนี่ยทุกคนครับมันเหมือนกับว่ามันเป็นของแท้หมดเลยนะมันไม่ใช่ของแบบว่าของจีนแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อันนี้คือตับ
ของกระต่าย
อือหือ
มาดูกันดีกว่าข้างในเป็นยังไงเป็นอย่างนี้ทุกคน
มันดำปีเลยนะ
ดำเนาะกระต่ายนี่ไม่รู้กินอะไรเลยเนี่ยข้างหลังเป็นตะข่ายตะข่ายอย่างนี้นะครับผมดมกลิ่นกันนะ กลิ่นคล้ายๆตับไก่ย่างรสชาติกินมึงว่ากินได้ปะ
กินได้เด
ทำไมอ่ะ
หมายังกินได้เลย
คุณลองก็ได้
อุ้ย
โอ้
น้ำเหี้ยเลย
จริงๆอ่ะสัมผัสแรกอ่ะมันเหมือนไก่ตับย่างแต่ว่าคือมันแรงอ่ะกลิ่นมันแรงแล้วมันมีเปรี้ยวๆมันมีคือตับหมูตับไก่เนี่ยมันจะมีความแบบกลิ่นตับอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าไอ้ที่นี่ก็คือกลิ่นตับแต่แบบโคตรตับอ่ะตัวนี้ครับผมเดี๋ยวให้เราที่กินนะอ่ะชิ้นเล็กๆให้มันก่อนไอ้นี่ไม่ต้องป้อนอ่ะลองกินดิ เฮ้ยคือนี่ตับกระต่ายนะมึงเป็นหมาล่ากระต่ายนะครับเท่าที่ไป search มาเขาบอกว่าบีเกิลเป็นสายพันธุ์หมาล่ากระต่ายนี่ถ้าเกิดว่าแรมซี่ได้ลองกินกระต่ายนิดนึงเนี่ยใครทำทรงเหมือนกระต่ายกระโดดกระโดดในบ้านเนี่ยวิ่งงับขาเลยนะกินดิวะมึง เอาเข้าไปแล้วนะครับผมอร่อยไหมเฮ้ยโอ้โหใช้มือเองเลยโหชิบหายทุกคนใครหูยาวหน่อยในบ้านเนี่ยวิ่งไล่กัดขาเลยนะเป็นไง
ท่าโคตรเก่าเลย
เฮ้ย
กลับมาแล้วกูกลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว ขึ้นเลยแม่งขึ้นโต๊ะเลยดูครับผมทรงของหมาล่ากระต่ายเนี่ยหางต้องตั้งสง่าอย่างนี้เขาเรียกว่าพันธุ์หมาล่ากระต่ายที่ดี คือขาเนี่ยช่วงนี้เนี่ยต้องใหญ่มากเลยนะเพราะว่าต้องแบบจังหวะหมัดกระต่ายเขาให้เนี่ยโดนทีเดียวต้องตายเลยกระต่ายตูดนี่ดีมาก เรามาดูอันดับ2กันเลยไหม เมื่อกี้ตับกระต่ายใช่ไหมอันเนี้ยคือ Rabbit Claw น่าจะเป็นขากระต่ายทุกคนตั้งแต่เกิดมาขากระต่ายคือถ้าใครที่แบบเลี้ยงกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่าขออภัยด้วยจริงๆนะครับคือมันเป็นอาหารหมาจริงๆนั่นแหละครับผมมันอาจจะแบบว่าไปโดนจิตใจใครเนาะก็ขออภัยด้วยแต่ว่านี่คืออาหารหมาจริงทุกคนดูครับขากระต่าย
โอ้โหมีขนเลยอ่ะ
แบบมีขนเลยอะแล้วคือขาน่ารักมากทุกคนครับ เนี่ยเล็บยังอยู่เลยเนี่ยเล็บเห็นปะเดี๋ยวซีลองกำลังดมครับเฮ้ยชอบปะวะเฮ้ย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 รู้สึกกัดแรงขึ้นนะโกรธปะเนี่ยคิดถึงกระต่ายปะเนี่ยเฮ้ยเอาวะมันกัดนะมันกัดเล่นนะเนี่ยเฮ้ยสมัยก่อน ยุคบางละจันกูเคยล่ากระต่ายดิกูรู้ตัวแล้วว่ากูไม่ใช่หมาโง่กระต่ายที่น่าจะเป็นกระต่ายพันธุ์อันนี้นะกระต่ายบินนะครับตอนขี้แตก เอาแล้วโอ้โหชอบแทะมากเลยเนี่ยดูทรงแล้วกูว่าแทะทั้งคืนอุ้ยมันเอาจริงเลยเนี่ยโหกระต่ายขาหักไปแล้วโหแสดงว่าเนี่ยถ้าเป็นกระต่ายจริงแรมซี่ฆ่าตายเลยนะเฮ้ยมันชอบมากเลยนะทุกคนครับคือถ้ามันไม่ชอบมันไม่เล่นนะเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหสู้ฟันมากเลยอ่ะ
มันเข็ดฟันนะ
มาเก็บฟันละ คำแบบอยากกินข้าวเหนียวแล้วนะ ตำถั่วหน่อยนะมึง
โอ้ยซื้อปากเลย
แซ่บเป็นตาแซ่บ ไม่เล่นแล้วเหรอ เบื่อแล้วเหรอ เบื่อแล้วไอ้เหี้ยทานหมดเต็ม10เท่าไหร่แรมซี่ โอเคมันตอบว่าอย่างนั้นนะบอกไอ้สัตว์เอ้ยอันดับต่อไปเลยไหมคิดว่าขากระต่ายคุณว่างงแล้วอ่ะมีพีกว่านี้นะ
เฮ้ย
นี่คือ แลมก็คือแกะใช่ไหม
อ่า
เอีย
โอ้โหมาเป็นข้อเลย
ขาแกะคือถ้าดูเนี่ยคือเล็บมาเป็นเล็บเลยอ่ะแล้วดูเขาแง่งเขาเรียกว่าแง่งแล้ววะง่ามเหรอ
งามเท้า
แล้วด้านหลังเนี่ยเขาก็แบบสับให้มันแบบว่าน่าจะสุกๆมาแล้วนะครับผมจะดมกลิ่นก่อน
อ่ะ
กลิ่นก็ทั่วไปนะครับเหมือนพวกอาหารแข็งๆของหมาอะไรอย่างนี้นะครับผมแรมซี่ข้าขอมอบสิ่งนี้ให้เจ้านี่คือขาแพะที่ตกทอดมาตั้งแต่แรมซี่รุ่นแรกเจ้าคือแรมซี่รุ่นที่สอง ฮะเจ้าจะถือเองเหรออ่ะเอาไหมอ่ะปากหน่อยอ่ะโชว์งับหน่อยอย่าทำแบบนี้แรมซี่สปอนเซอร์แรมซี่ให้เขาโชว์หน่อยว่ามันกินได้แรมซี่อ่ะ โอ้โหแรมซี่อร่อยมากครับทุกคนครับตอนอยู่หน้ากล้องอ่ะโชว์เคี้ยวหน่อยเดี๋ยวเลิกถ่ายไปมึงก็เล่น หรือว่าต้องปล่อยให้มันเดินดีๆ
อืม
เอา ทางนี้ขาแกะอยู่นี่แรมซี่ซื้อมาให้ไม่ได้ถูกๆนะกินด้วยหันหน้าเข้าหากล้องแรมซี่เข้าใจไหมเอาใหม่นะหันหน้าเข้าหากล้องแล้วแรมซี่ไป
เย
โอเค อะไรหันหน้าเข้ากล้องอะไรเก่งเร็วเก่
้ อ่าทาน
ง
เย้
เก่ง แรมซี่เลยสัตว์เอ้ยงั้นก็มาคุยกับแรมซี่นะแรมซี่อร่อยไหม
นี่ช้างพันธุ์อะไรครับเนี่ย
ช้างอันนี้นะบอกเลยว่างวงเขายาวมากนะฮะผม อันต่อไปพีคเหมือนกันอันนี้คือหือวัว
อะไรนะ
หือวัว
สำเนียงจีน แบบยื้ออะไรเงี้ยเหรอ
มันหูจริงๆนะทุกคนครับคือขนดูดิโอ้โหเชี่ยจากฟาร์มโชคชัยปะเนี่ยทุกคนดูดิดูตรงนี้ดิเห็นปะยังเป็นแบบดึงมาจากหูวัวที่กำลังให้นมลูกอยู่เลยอ่ะเนี่ยดูข้างในมันดิ
โห อืมอืม
ลองดูดิเป็นยังไงให้มันทำความรู้จักกันวัวไหมลูกวัวรู้จักกันไหมลูกเฮ้ยชอบนะชอบนะให้ดมให้ดม เป็นไงเฮ้ย ว้าว มันว้าวทุกคนเอาว้าวกินต่อลูก ฮะ ยังไงลำซี่ฮะ เกิดอะไรขึ้น งัดปากกันเลย จริงๆไอ้พวกเนี้ยที่มันไม่เล่นๆอ่ะเพราะว่ามันยังกินไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวว่าจังหวะที่มันว่างๆมันก็จะไปเคี้ยวตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นหูวัวที่ใหญ่มากครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมถ้าเทียบกับแรมซี่ก็เป็นอย่างนี้ไปเลยนะครับเป็นไงแรมซี่หูเป็นอย่างนี้เป็นไง ผ่านไปแล้วครับทุกคนครับกับหูวัวตอนนี้มีขาแกะหูวัวขากระต่ายขากระต่ายน่าจะชอบนะเพราะมันเคี้ยวแบบเคี้ยวยับเลยอ่ะแล้วก็มีตับนะครับผมโอ้โหไอ้เหี้ยอันนี้เหมือนโต๊ะนายพรานมากเลยนะ อันดับสุดท้ายบอกเลยว่าพีคมาก
หลอนเลยวะ
หลอนเลย นี่ฮะทุกคน
อะไรอ่ะ
นี่คือ Rabbit Ears นะครับผมหูกระต่ายหูกระต่ายเป็นยังไงทุกคนนะครับนี่
อุ้ย
หุยเป็นไง
โอ้โห
โอ้ ยแข็งแข็งนุ่มๆนะครับผมขนปุยมาก ขออภัยเจ้าของกระต่ายหรือว่าคนที่รักกระต่ายด้วยแต่ว่าอันนี้คืออาหารของเขาเรียกว่าขนมหมานั่นแหละอ่ะให้แรมซี่ดูดีกว่าว่าเป็นยังไงแรมซี่ชอบกระต่ายเพราะว่าแรมซี่อ่ะ นี่เห็นไหมเคี้ยวแล้วนะเคี้ยวแล้วนะเฮ้ยชอบจริงว่ะกระต่ายเคี้ยวอ่ะเนี่ย อะไรที่เป็นกระต่ายดูดิโอ้โหมาดูดิโอ้โหเคี้ยวไปเลยโอ้โหกูว่าแล้วแม่งเป็นหมานักล่าชอบกระต่ายมากโอ้ย ใช้มือดึงด้วยโอ้ยมีเลือดอยู่เลยโอ้ มันมีความแบบแดงๆนิดนึงอ่ะโหดเหมือนกันนะเนี่ยเลือดจากไหนวะ
เคี้ยวนิ้วพี่ไปเปล่าวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเดี๋ยวกู เลือดกระต่ายเลือดจากปากกูว่าอย่าเพิ่งเอาไปแอบโชว์ก่อนอย่าเพิ่งของมันอร่อยจริงอย่าเพิ่ง นั่นไงล่วงเลย นี่เวลาแบบเจอของอร่อยชอบเอาไปแอบในรังฮะแล้วก็ลืมเน่าไว้ฮะ นี่ครับทุกคนพอกัดแล้วเป็นอย่างนี้
อืมแดงๆเลยเนาะ
แดงๆอยู่เลยนะครับผมไม่รู้น่าจะแดงมาจากที่ไหนสักแห่งนะครับผม อร่อยไหมแรมซี่เต็มนี้เต็ม10เท่าไหร่
โอ้ย
โยกหัวให้ด้วย
10เลยครับตัวนี้โคตรอร่อยหมดแล้วทุกคนครับผมกับ 5 อันดับอาหารแปลกวันนี้ที่ไปหามาให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะชอบอันไหนหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์กันมาดูแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะสำหรับใครที่เลี้ยงกระต่าย แต่ว่ากระต่ายอาจจะมีขาหมาให้แทะบ้างก็ได้นะ <laughs> อ่ะก็เอาไปตามนั้นแล้วกันนะครับผมทุกคนนะครับผมใครสนใจอยากให้มีของเล่นแปลกๆกับน้องหมาแบบนี้ก็ตามไปที่ IG กับ Facebook นี้ได้นะครับผมอ่ะโอเควันนี้ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นอะไรนั้นวันนี้บ๊ายบายอันซี่บ๊ายบายคนหน่อยบ๊ายบาย บ๊ายบาย